มื้อเย็นวันนี้ยายบอกว่าอยากกินแกงส้ม หลานคนนี้ก็จัดให้ กับเมนูแกงส้มผักรวมที่มีทั้งมะละกอดอกแคและถั่วฝักยาวผักเนี่ยนุ่มๆ น้ำเนี่ยเปรี้ยวเค็มหวานครบลงตัวอร่อยมาก เริ่มจากการตั้งน้ำให้ร้อนนะคะ ใส่พริกแกงส้มที่โขลกกับเนื้อปลาลงไปแล้วนะคะ ใส่ลงไปโลดใครชอบข้นแค่ไหนใส่เท่านั้นเลย จากนั้นนะคะเราก็คนให้พริกแกงเนี่ยแตกตัวออกจากกันนะคะแล้วเราก็จะปรุงด้วยมะขามเปียกค่ะ วันนี้ใช้มะขามเปียกเป็นขวดก็เลิศอยู่นะแบบใช้ง่ายดี ปรุงด้วยน้ำปลาต่อนะคะ สุดท้ายนะคะ เราจะปรุงด้วยน้ำตาลปี๊บนะคะ แต่ว่าใครไม่ชอบหวานก็คือตัดทิ้งได้เลย แต่บ้านเราชอบกินติดหวานนิดนึงอ่ะก็ขอใส่หน่อยเนาะแล้วก็คนคนคนน้องให้ละลายนะคะ ใส่ผักของเรานะคะ วันนี้เรามีมะละกอกับถั่วฝักยาวที่มันสุกยากนะคะ เราก็ใส่ลงไปก่อน คนคนคนต้มน้องให้นุ่มนิดนึงเนาะเพราะยายเราเคี้ยวยากพอทุกอย่างนุ่มแล้วเราก็ใส่เนื้อปลาลงไปเลยจากนี้เราก็ปล่อยให้น้องนะคะ ไปว่ายวนอยู่ในหม้อก่อนนะคะอย่าเพิ่งไปคนน้องนะเดี๋ยวจะคาว เมื่อเรารู้สึกว่าเนื้อปลามันคงสุกแล้วแหละเราก็ใส่ดอกแครลงไปนะคะ กดกดน้องให้น้องจมน้ำซุปหน่อยเนาะหลังจากนี้ทุกคนก็สามารถชิมน้ำแกงได้เลยนะคะ ว่ามันขาดอะไรไปขาดเปรี้ยวไปหรือเปล่านะขาดหวานไปหรือเปล่านะขาดเค็มไปหรือเปล่านะก็เติมกันได้เลยนะคะ และก็เสร็จแล้วสำหรับแกงส้มผักรวมวันนี้